หุ่นเธอสลิมมาก อันนี้ก็ชอบจริงๆ ผมเอาไปให้นักเรียนดู นักเรียนบอกว่าสวรรค์ในนม สวรรค์ในนมนรกในใจสวรรค์ใน อกนรกในใจนะครับแต่เขาวาดเนี่ยโอ้โห คนนี้วาดนี่สุดยอดนะฮะ เรือล่ม ในหนองทองจะไปไหน อ่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคา คุมถุงชน ไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่โอ้ทำแบบได้ได้ได้อารมณ์นะอาจารย์ อ่ะอันนี้เป็นอะไรครับ ปล่อยอะไรฮะ ปล่อยไก่ละกาแปลว่าไก่ปีไก่นะฮะ อันนี้ก็สวยฮะ กิ้งกาได้แล้วก็ทองนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทองของเขาเนี่ยไม่ใช่เก้าสิบเก้า อ้าวภาพนี้ยาก อาจารย์ก็ถ่ายไม่ออกจนให้เขาเฉลยนะฮะ คอ คอเดียวกันครับอาจารย์ คอเดียวกันนะฮะ อาจารย์จะเห็นอีกแล้วนะฮะเห็นแมวนะฮะ คนดีผีคุ้ม หัวล้านได้หวีอันนี้อาจารย์ชอบนะครับว่าออกแบบดี พุทธ วัวลืมตีนเก่งมากอาจารย์ดูสิมือไอ้ขาของเขานะมีมือมีจมูกมีปากมีตา และไอ้คนนี้ก็หัวได้หัวเราะได้อารมณ์ งอ งอมืองอเท้า กบในกะลา นกปีกหักเอาหูไป นาเอาตาไปไร่ ยังมีเยอะครับอาจารย์จบลงที่ภาพนี้เพราะจำกัดด้วยเวลาครับ พระอิฐพระปูนครับ อาจารย์ครับมีอีกเยอะ เพราะท่านจะต้องไปสร้างกิจกรรมล่ะครับ เพื่อสานฝันให้เด็กไทย มีใจรักการอ่าน ถ้าท่านจะเป็นบรรณารักษ์มืออาชีพและจะเป็นแบบอย่างให้กับ อาเซียน เพราะไทยเราก็เป็นหนึ่งในอาเซียนฉะนั้นเรามาร่วมใจกันนะครับ อาจารย์เจริญนะครับทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านยี่สิบกว่าปี ผลงานก็เยอะ ถ้าอาจารย์ท่านไหนคิดว่าผมจะช่วยท่านได้ เป็นที่ปรึกษาท่านได้เป็นเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเป็นกัลยาณมิตรปวารณาตัวนะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นบรรณารักษ์เราต้องโอบอุ้มบรรณารักษ์ด้วยกัน เบอร์เมลนะครับอาจารย์รู้ทุกอย่างที่ผมมีจะโอนให้ท่านทันทีนะครับยกเว้น ผลงานที่จะทำ ชำนาญการ หรือชำนาญการพิเศษ เชี่ยวชาญอาจารย์ก็มีหนังสือนะครับมีหนังสือไปแล้วก็ก็ก็จะช่วยช่วยเหลือนะครับโดยที่อาจารย์เอา ไดแฟลชไดนะครับส่งไปด้วยนะครับในในหนังสือที่อาจารย์แล้วผมก็จะได้อ่านแล้วก็จะส่งคืนให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับ ความร่วมมือขอบคุณสำหรับรอยยิ้มขอบคุณสำหรับความเป็นกัลยาณมิตร หลายท่านอาจจะเคยเคยฟังอาจารย์เจริญ พูดแล้วนะครับ อาจจะซ้ำกับของเดิมก็ไม่ว่ากันคืออย่างน้อยเราได้มาพบกันนะครับแล้วก็ทักษะที่เกิดในวันนี้ จะน้อยบ้างมากบ้างอยู่ที่อาจารย์จะเอาไปปรุงแต่งเอาไปปรุงเป็นผงชูรสใหม่ ปรุงใหม่ใส่หม้อใหม่ผมเชื่อว่า คงจะเป็นแนวทางให้อาจารย์เดินทางไปยังความเป็นครูมืออาชีพเป็นบรรณารักษ์วิชาชีพเป็นเป็น เป็นประโยชน์กับเด็กเป็นประโยชน์แก่โรงเรียนและประเทศชาติของเราขอขอบคุณก็สุดท้ายขออำนวยอวยชัยให้อาจารย์ทุกท่านที่เดินทางมาจากทั่วประเทศขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนอนหลับมากเงินพันนอนฝันมากเงินหมื่นนอนตื่นมากเงินแสนแบมือไปได้แก้วมณีโชติโทษร้ายอย่ามาพานมารร้ายอย่ามาเบียดขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยกับสวัสดีครับ
ค่ะ นะคะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์มากแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านเลยนะคะในนามตัวแทนบริษัท Nanmeebooks นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งแล้วก็ถ้าเกิดมีผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขอประทานอภัยด้วยไว้ณที่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งกลับเนาะรบกวนกรอกแบบประเมินให้ทางเรานิดนึงจะมีทั้งหมดสองหน้าด้วยกันนะคะเมื่ออาจารย์กรอกแบบประเมินเสร็จแล้วให้อาจารย์เอาป้ายชื่อนะคะหนีบไปกับใบประเมินนะคะแล้วก็ไปรับเกียรติบัตรได้ที่ตรงจุดลงทะเบียนได้เลยนะคะอาจารย์คะแต่ว่านะคะขอเก็บคืนเพื่อที่เราจะเอามาเจอกันอีกทีตอนเดือนตุลาคมนะคะเอามันมาเจออาจารย์อีกนะคะอ่า